ในปัจจุบันนี้นะมันพัฒนาไปเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านวิชาการ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เป็นการร่วมมือระหว่างสถาบันกับศิษย์เก่าที่จะมาร่วมกันพัฒนาธุรกิจต่างๆได้ครับ
ผมรองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีนะครับอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับสำหรับงานในวันนี้เนาะมันเป็นสิ่งที่อยากจะเห็นภาพความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะระหว่างสถาบันการศึกษากับภาคอุตสาหกรรม
ผู้อำนวยการโครงการคุณกฤษณะไทยดำรงขึ้นกล่าวต้อนรับค่ะ
ก็หวังว่าท่านผู้เข้าร่วมอบรมนะครับจะได้รับความรู้ด้านวิชาการจากผู้รู้จริงขอบคุณมากครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมแล้วมือแตะที่คริสตัลบอลได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต่อการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะคะ
ณขณะนี้เนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับจ้างผลิต เหมือนสมัยก่อนอีกแล้วนะฮะ
ผมกำลังจะบอกว่าเราอยู่ในยุคที่ยุคจะต้องเลือกการใช้ เอ ไอ ให้เป็นเหมือนกัน
ถ้าลิงก์ที่ส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัลแวร์นะครับ ถ้าเราไปไปกดอะไรบางทีมันก็เข้าไปในเครื่องเรา ถ้าเครื่องเรามีช่องโหว่ก็จะถูกยึดเครื่องนะครับ
การเปรียบเทียบการแข่งขัน ซึ่งมันเป็นโลกของธุรกิจวันนี้นะครับทำอย่างไรที่เราจะ clean up mind ของเรา
ซึ่งผมก็บอกเลยบอกว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคน อันนี้มันเป็นหน้าที่ของการใช้ artificial intelligence มาช่วยนะครับ เราลงทุนเลยครับ ซึ่งแน่นอนมันมันมีข้อผิดพลาดมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนแน่นอน
ก็หลักสูตรเราก็ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักนะครับ ส่วนแรกคือด้านวิชาการนะครับ ส่วนที่สองก็จะมี ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จเล่าให้ฟังเรื่องของการทำธุรกิจ และส่วนสุดท้ายคือการพัฒนาบุคลิกภาพของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ ทั้ง สาม อย่างจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าอบรมอย่างมากครับ
ขอเสียงปรบมือกับหมอ